สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ คงไม่พ้นเรื่องราวการเสริมทัพนะครับเขาเรียกว่ายังกาลาติกอสของ Manchester United เออเนี่ยครับ วันนี้สำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ก็เล่นข้อความนี้แหละยังกาลาติกอสของ Manchester United นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยใครเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูคงเดากันไม่ยากนะครับเรื่องราวการเสริมทัพนะครับของ Manchester United เรื่องราวของคูลิบารีกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของแจ็คกิริสนะครับ ผมยังย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเรื่องราวของแจ็คกิริสเนี่ยยังไม่ยังไม่มีการเซ็นสัญญานะครับ แล้วก็ยังไม่มีการตัดสินใจที่แน่นอนสำหรับโซชานะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่แกรี่นิวิลเนี่ยออกมาพูดในวันนี้เนี่ยพูดถึงข้อดีข้อเสียของการเสริมทัพของนักเตะแต่ละคน แต่เนวิลมองว่านักเตะที่น่าจะพัฒนาได้ดีที่สุดในตอนนี้คือใครนะครับ มีในข่าวแรกเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของนักเตะของ Manchester United อีกหลายๆคนนะครับ ที่กิจกรรมในช่วงของโคโรนาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็มีรายละเอียดรายละเอียดของข่าวเหมือนกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของแกรี่นิวิลก่อนเลยนะครับ ก็หลังจากที่การระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยส่งผลต่อทุกคนนะครับ แกรี่นิวิลนะครับได้ออกในรายการ Sky Sports นะครับ ได้พูดถึงว่านักเตะที่น่าจับตามองของ Manchester United หลังจากที่ไวรัสโคโรนาระบาด แล้วทุกคนต้องแยกกันดูแลตัวเองนะครับ ในรายการนะครับในในสื่อในข่าวได้พูดถึงว่า นักเตะที่มีความสามารถที่น่าจับตามองหลังจากนี้เองก็คือมาสันกรีนวูดนั่นเองนะครับที่แกรี่แกรี่นิวิลพูดถึงนะ เพราะอะไรเพราะว่ามาสันกรีนวูดนะครับในตอนนี้เองเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวของนิวิลมองว่านะครับเด็กคนนี้อายุน้อยและก็สร้างความประทับใจให้กับโซชาและตัวเขาเองมากๆนะครับแล้วก็ การเล่นการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากนี้นะครับจะเป็นบททดสอบสำคัญและเป็นจุดที่จะทำให้มาสันกรีนวูดเนี่ย พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ นิวิลยังมองอีกนะครับว่าเขาแสดงให้เห็นในเกมบางเกมที่ทำให้ Manchester United เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือการจบสกอร์ได้นั่นเองนะครับก็นี่แหละคือนักเตะที่จะต้องจับตามองหลังจาก ยังไงการระบาดของไวรัสโคโรนา เบาลงและก็เริ่มมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกันแหละว่ามาสันกรีนวูดจะเป็นเหมือนกับที่แกรี่นิวิลพูดไว้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวรัสโคโรนากันอีกนิดนึงนะครับแต่เป็นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็กลางคืนน่ะกลางคืนเนี่ย เราจะเห็น บรรยากาศพิเศษนะครับไฟสีฟ้าพร้อมกับข้อความนะครับอ่าจริงๆแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคำนี้ จริงๆถ้ามองในกลางวันน่ะจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับแต่พอเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีอ่ายังไงอ่ะจะมีข้อความติดอยู่สาม สามตัวนะครับก็คือ N ตัว N นะครับแล้วก็ตัว H แล้วก็ตัว S นะครับก็คือเป็นการเตือนใจทุกคนว่าเพื่อให้ทุกคนอยู่กับบ้านนะครับป้องกันการระบาดของไวรัสโคโรนานั่นเองนะครับก็ผมได้แปะ Twitter ไว้ให้แล้วนะครับก็เป็นการย้ำเตือนว่าทุกคนต้องร่วมมือกันโลกนี้จะได้ผ่านไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันบ้างนะครับแม้แม้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่บ้านเขาก็เป็นข่าวได้นะครับก็วันนี้เองนะครับเป็นบทสัมภาษณ์นักนักกีฬาฟุตบอลในตอนนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ง่ายสุดเลย สัมภาษณ์กับนักข่าวที่บ้านเอานะครับวันนี้นักข่าวนะครับก็เจาะเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงอะเมื่อ ตอนนี้แมนยูกำลังจะเสริมทัพนักเตะดังๆนะครับตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับได้ตอบกับนักข่าวนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับผมมาที่นี่ผมต้องการชนะทุกเกมกับแมนยูนะครับและตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองเนี่ยก็ตื่นเต้นกับการที่จะได้เล่นร่วมกับผู้เล่นใหม่ๆอย่างเช่นพอพ็อกบาหรือนักเตะที่จะย้ายมานะครับบรูโน่ได้เสริมนะครับว่า มันจะเป็นการผสมผสานนะครับกับนักเตะอายุน้อยที่เป็นรากฐานอนาคตของ Manchester United ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแต่มันก็เป็นในทิศทางที่ดีนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่สโมสรแห่งนี้มีก็คือ ความยิ่งใหญ่ครับความยิ่งใหญ่ที่นี้คือความมั่นคงของสถานะแทบจะทุกสถานะเลยการเงินกองเชียร์นักเตะ ที่อายุน้อยแล้วก็เป็นนักเตะที่เป็นระดับโลกด้วยนะครับนี่คือภาพรวมๆที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการมองโลกเชิงบวกเลยสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับว่าฤดูกาลพรีเมียร์ลีกมันน่าตื่นเต้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอเมริกโอบาเมยองกับสโมสร Manchester United นะครับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องราวของโอบาเมยองเนี่ยกับอาร์เซนอลเนี่ยมันยังไม่ลงตัวนะครับก็ผมทำข่าวให้แฟนอาร์เซนอลไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเรื่องราวของโอบาเมยองอ่ะจริงๆอ่ะก็จะมีนักเตะอยู่สองคนในอาร์เซนอลนะครับที่ได้บอกกับ มิเคลอาร์เตต้าไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมสองคนจะขอย้ายสองคนนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นโอบาเมยองกับลากาเซตนั่นเองนะครับซึ่งลากาเซตเองเนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะโดนขายด้วยนะครับโดยมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสนใจอยู่นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของอ่าโอบาเมยองกับอิกาโลเนี่ยถ้าต้องเลือกอ่ะจะเลือกเซ็นใครเนี่ยนี่ครับประเด็นมันไม่ยากเลยนะครับตามรายงานจาก จะบอกยังไงเดียสื่อต่างประเทศแล้วกัน <laughs> มันหลายสำนักมากเลยนะครับก็ได้พูดว่า แฟนๆอาร์เซนอลและแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือแฟนอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มทำใจละกับการที่จะต้องเสียโอบาเมยองไปเพราะเขาไม่ต่อสัญญานะครับก็ในวันนี้เองเนี่ยอิกาโลนะครับแมนยูยังไม่เซ็นสัญญาถาวรนะแล้วก็โอบาเมยองเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะซึ่งโอบาเมยองเหลือสัญญาไม่ถึงสิบสองเดือนนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้นักเตะระดับโลกอย่างโอบาเมยองมาเล่นให้นะครับมันดีลนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับตามงานของสื่อนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องดำเนินการก่อนก็คือการที่จะต้องให้อเล็กซิส ซานเชสออกไปนะครับก็คือโอบาเมยองมาเนี่ยค่าเหนื่อยมัน สามแสน อยู่ละอย่างน้อยนะครับที่โอบาเมยองจะต้องได้รับอะนะครับฉะนั้นแมนยูมีโอกาสดีนะครับในการเซ็นสัญญากับโอบาเมยองและแฟนๆใน Twitter ก็เชียร์ให้ บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยเซ็นสัญญากับโอบาเมยองนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยังสกาลาติกอสนะครับผมเองนี่นึกถึงเรอัลมาดริดเลยเจอประโยคนี้เข้าไปนะครับแต่ในในในข่าวนี้ใช้ว่ายังกาลาติกอสนะครับยังกาลาติกอสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีใครบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผมไม่นับคนที่เป็นดาวรุ่งอยู่แล้วนะอายุน้อยๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ดนะครับยังกาลาติกอสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พูดถึงในเวลานี้ก็คือเจเมดิสันแจ็คกิริสจูดเบริงแฮมเอลริงฮารันนะครับแล้วก็นักเตะที่มีอยู่แล้วอีกหลายๆคนนะครับซึ่งทุกคนรวมกันและอายุน้อยหมดเลยรวมถึงซานโชที่อาจจะมาในอนาคตนะครับพอพักมานะครับคือซูเปอร์สตาร์ราคาแพงแต่ว่าการที่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีการย้ายเข้าและย้ายออกนะครับอย่างย้ายออกก็น่าจะเป็นมาคอสโซโฮนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนส่วนพูดถึงยังกาลาติกอสเนี่ยจูดเบริงแฮมเนี่ยคือคือนักเตะที่อยู่ในเข้าข่ายตรงนี้แหละนะครับคือนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะต้องถูกพัฒนาต่อไปรวมถึง เมดิสันเมดิสันนี่มาดริดสนใจอยู่นะครับเราทุกคนทราบกันอยู่นะครับแล้วก็แจ็คกิลิสเนี่ยที่มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าจะยังไงต่อเขาจะเซ็นกันแล้วเหรอจริงๆแล้วยังนะครับ นักเตะเหล่านี้แหละคือเข้าข่ายรวมถึงซันโชด้วยนะครับที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับอันนี้ก็พูดถึงนักเตะอายุน้อยๆทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่แล้วไม่เกินยี่สิบสี่ปีนะครับค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไม่เกินนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเรกุน่าโซชากันนะครับเรื่องราวของแจ็คกิริสในวันนี้เนี่ยมีประเด็นในต่างประเทศได้พูดถึงบ้างนะครับแต่ยังไม่ไม่เยอะมากนะครับวันนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเคยย้ำไปนะครับคือการต้องเคลียร์อนาคต กับสิ่งที่มีอยู่อย่างอเล็กซิสซันเชสเนี่ยต้องเคลียร์แน่นอนเจสซี่ลินการ์ดฮวนมาต้านักเตะเหล่านี้แหละก่อนที่จะเสริมใครมาเนี่ยต้องเคลียร์ค่าเหนื่อย กับสามคนนี้อย่างน้อยนะครับ วันนี้นะครับประเด็นของแจ็คกิลิสเนี่ยกับเมดิสันเนี่ยมีการพูดถึงกันนะครับโดยเฉพาะเมดิสันเนี่ยกับเรอัลมาดริดนะครับมาดริดสนใจนักเตะคนนี้อยู่นะครับส่วนกิลิสเองเนี่ยกับแมนยูเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับในสื่อต่างประเทศจะบอกนะครับว่า ใครก็อยากเล่นให้ทีมใหญ่นะครับแล้วก็ตัวของแจ็คเองเนี่ยก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่าเขาต้องการย้ายออกจากแอสตันวิลล่าโดยมีเป้าหมายคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับซึ่งแจ็คเองเนี่ยก็มีข่าวอยู่แค่สโมสรเดียวก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉะนั้นโอกาสผมใช้คำว่าโอกาสเนาะการที่มันจะเกิดการย้ายทีมได้มีแค่แจ็คกิลิสกับแมนยูเท่านั้นส่วนเมดิสัน เปิดได้หลายทางมากนะครับก็วันนี้ก็เป็นข่าวของมาดริดไปแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใครเนี่ยโอ้โหวันนี้หลากหลายเรื่องราวนะครับพวกแจ็คกิลิสนี่ผมไม่ไม่เอาประเด็นข่าวเนาะแต่เป็นเรื่องราวของนักเตะของสโมสรบาร์เซโลนาแล้วกันนะครับเรื่องราวน่าสนใจในวันนี้เนี่ยก็จะมีดาวรุ่งที่เป็นพรสวรรค์สูงๆที่เป็นนักเตะเครือข่ายเยาวชนของบาร์เซโลนาจะมีนักเตะย้ายออกอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับคือเมื่อก่อนนี้บาร์เซโลนาอุดมสมบูรณ์มากเลยในเรื่องของเยาวชนที่ขึ้นมากลายเป็นนักเตะระดับโลกนะครับวันนี้สถานการณ์บางอย่างอย่างฮวนคาร์ลฮวนลอริออสนะครับแล้วก็มาร์ชจูราโดอะไรพวกนี้ครับซึ่งเป็นนักเตะของอ่าบาร์เซโลนาอย่างฮวนลาริออสเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนมาร์ชจูราโดเนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าจะมาอยู่กับแมนยูนะครับและตอนนี้เองเนี่ยหลายๆสโมสรนะครับพยายามที่จะดึงนักเตะพรสวรรค์สูงของสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยคือเอาง่ายๆเนาะ เล่นอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยคุณไม่มีโอกาสที่จะแทรกชุดใหญ่ได้เลยแต่คุณพรสวรรค์คุณสูงมากเลยคุณก็จะไม่มีทางพัฒนาอันนี้ความหมายของสื่อที่เขาตีไว้นะครับส่วนการที่จะได้เล่นสโมสรกับแมนซิตี้เนี่ยใครก็อยากมานะครับเป็นสโมสรใหญ่รวมถึงแมนยูด้วยรวมถึงสโมสรอื่นด้วยคือเอาง่ายๆการันตีตำแหน่งตัวจริงให้คุณได้ลงเล่นทุกสัปดาห์นักฟุตบอลเนี่ยมันมีความสุขกับการลงเล่นเอาตรงๆเลยเนาะมาแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยไม่รู้จะมาทำไมนะครับนี่ก็คือสามนักเตะสองนักเตะละในข่าวเนี้ยที่กำลังจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอล พ็อกบากันนะครับก็อย่าเพิ่งไปเบื่อนะครับพอล พ็อกบาเนี่ยผมได้ยืนยันชัดเจนไปแล้วนะครับว่าสโมสรเรอัลมาดริด ซีดีนซีดานต้องการดึงพอล พ็อกบาไปร่วมทีมจริงๆนะครับแต่สถานการณ์ในตอนนี้เองอยู่เนี่ยก็มันจะต้องขายนักเตะก่อนนะครับตามรายงานจากดอนบอลในวันนี้นะครับในดีลของคนที่จะมาแทนที่พอล พ็อกบาก็คือซาอูนิเกสนะครับตอนนี้เองเนี่ยแมนยูกำลังจะยื่นข้อเสนอใน rate แปดสิบล้านยูโรหรือประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อจะดึงซาอูนิเกสมาแต่การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ซาอูนิเกสแบบชัวร์ๆเลยก็คือการฉีกสัญญาด้วยราคาหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านปอนด์นะครับมันเป็นเงินระดับหลักร้อยล้านปอนด์นะครับซึ่งแมนยูคงจะไม่โอเคด้วยเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าจะลองยื่นแปดสิบล้านยูโรก่อนนะครับเพราะว่าตามรายงานของสถานการณ์ข่าวเนี่ยพ็อกบาเนี่ยอาจจะต้องย้ายทีมนะครับก็ฟังหูไว้หูไปก่อนสำหรับเรื่องนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้จัดการทีมกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับเรื่องราวของแม็กอาลิกี้นะครับซึ่งเคยตกเป็นข่าวว่าจะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงที่โซชาเนี่ยผลงานไม่ดีนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับข่าวดีของนิวคาสเซิลก็คือแม็กอาลิกี้เนี่ยสนใจที่จะคุมทีมสโมสรนิวคาสเซิลด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบรรดาแฟนๆนิวคาสเซิลเนี่ยก็ลงทวิตเตอร์นี่ก็ยิ้มกันเป็นแถวเลยครับยินดีต้อนรับเลยคืออยากเอามาแทนที่สตีฟบูธอะสตีฟบูธเนี่ยทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆกับนิวคาสเซิลจริงนะครับแต่มิติบอลมันไม่ต่างเลยนะครับอาริกี้เนี่ยคือประสบการณ์การคว้าแชมป์กับยูเวนตุสเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วนะครับเขาพร้อมที่จะเสริมนักเตะที่ใช่อ่ะฉะนั้นการที่นิวคาสเซิลจะออกจากหนทางเดิมอ่ะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับก็รอดูกันนะครับว่านิวคาสเซิลจะแต่งตั้งอาริกี้มาคุมทีมหรือไม่นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงบ่ายนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนเลยนะครับข่าวก็ทยอยออกมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับทุกคนอยากให้สถานการณ์ไวรัสโคโรนาเนี่ยผ่านพ้นไปนะครับพรีเมียร์ลีกก็อยากจะกลับมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้แฟนๆทั่วโลกครับก็การออกกำลังกายการดูบอลเนี่ยมันขาดหายไปนะครับผมเชื่อว่าเนี่ยถ้าสถานการณ์มันเบาบางลงนะครับแล้วก็ในในต่างประเทศเนี่ยที่กำลังกำลังระบาดหนักอยู่เงี้ยเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับเกมแข่งขันพรีเมียร์ลีกจะกลับมานะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยที่หลายๆท่านบอกให้ผมอัปเดตเนี่ยผมอัปเดตไปแค่วันที่นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในช่วงประมาณวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับก็คือแข่งแบบสนามปิดนะครับก็อาจจะแข่งกันแบบสนามปิดถึงวันที่หกมิถุนายนหรือว่าไงนี่นะครับแล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับปิดลีกหมดเลยนะครับการแข่งขันอาจจะถี่แล้วก็มีมาตรการการเล่นแบบสนามปิดบ้างถ้าถ้ามันเหลือแค่เก้านัดนะครับถ้ามันจบเนี่ยการจัดอันดับอะไรเนี่ยความเสียหายการถ่ายทอดสดอะไรเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับแล้วก็ Manchester United เองเนี่ยก็จะได้ชัดเจนนะครับว่าเขาจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้หรือเปล่านะครับก็เป็นบททดสอบแล้วนะครับเพราะว่า full team แน่แรดฟอร์ดพ็อกบานะครับโอ้โหบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นกับพ็อกบาจะเป็นยังไงเนี่ยหลายๆคนรอชมอยู่นะครับก็จะได้เห็นตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ